The Wall แตกต่างจากการติดไม้ระแนงปกติยังไง ข้อแตกต่างคือ The Wall จะติดตั้งโครงคร่าวที่ผนังก่อนนะคะ ก่อนที่จะติดตั้งไม้ระแนงค่ะ โครงข้าวช่วยในเรื่องอะไรบ้าง ความสำคัญของโครงข้าวคือช่วยปรับระดับของผนังค่ะ และยังสามารถเก็บงานสายไฟต่างๆ ได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการย้ายจุดหรือเพิ่มจุดของปลั๊กไฟนะคะ ให้ใช้งานง่ายมากขึ้น รวมถึงการติดตั้งไฟ แอล อี ดี ค่ะ ที่ผนังก็จะสามารถติดตั้งได้ง่ายค่ะ มีช่อง service ให้สามารถตรวจเช็คได้ง่าย และชุดตกแต่งผนัง The Wall ยังมีตู้ลิ้นชักสำหรับวางหรือเก็บของหน้าทีวีได้อีกด้วยนะคะ เปลี่ยนมุมดูทีวีมุมโปรดให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไซส์ เอ็กซ์ เอส ขนาด หนึ่งจุดสอง เมตร คูณ สาม เมตร ไปจนถึงไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ขนาด สี่จุดสอง เมตร คูณ สาม เมตรค่ะ สนใจสินค้าหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้เลย